สวัสดีครับ อยู่กับผม Pockpack นะฮะอ่าในเมื่อมีคนถามหามานะครับว่า พี่ครับรีวิวของสวมใส่ให้ดูหน่อยนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมพาไปเมืองแมวใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ทดสอบให้ดูเนาะว่าไปเมืองแมวชั้นสามเนี่ย dungeon ชั้นสามไปยังไงนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูของสวมใส่ของผมกันก่อนนะครับว่า ตัวของผมเนี่ยเจ้าอย่าขับรถย้อนศรนะครับ ผมใส่อะไรไปบ้างนะครับ ในการเก็บเลเวลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูส่วนของสวมใส่ทั่วไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูในส่วนของคอสนะครับ อย่างแรกนะครับ เริ่มจากส่วนหัวนะครับ ใส่หมวกไลเวิร์ดนะครับของเลเวลร้อยนะครับ จากกิจกรรมนะฮะยังไม่ได้ใส่การ์ดไม่ได้ตีบวกอะไรทั้งนั้นนะครับ เอาไว้ดูดเลือดนะครับ จะทำให้เราดูดเลือดเนี่ยมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะครับ มาฟื้นฟู เอช พี ฟื้นฟูเลือดนะฮะ แล้วก็มีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ มาฟื้นฟู เอส พี นะครับผม โอเคครับ ต่อไปฮะ ส่วนหูนะครับ ใส่ Advanced Finhem นะครับ จะมีคุณสมบัติบวก Max เอช พี สามร้อย นะครับ และเพิ่ม Max เอช พี ตามเลเวลของผู้ใช้งานนะครับ อันนี้เอาไว้บวกเลือดนะฮะ ส่วนปากนะครับ ใส่ Happy Balloon นะครับ Dex บวกสอง เอช พี บวกสองร้อย เอส พี บวกห้าสิบ นะฮะ ซึ่งถ้ารูนไนท์สายพ่นเนี่ย บวกเลือดกับบวก เอส พี เนี่ยทำให้พ่นแรงขึ้นนะครับ ต่อไปฮะ ส่วนเสื้อนะครับ ผมใส่บวกเก้า Excellent Suit นะครับ บวกเก้าดียังไงนะครับ ก็คือถ้า Excellent Suit นะครับ ถูกอัปเกรดนะครับ เพิ่ม Max เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆสาม อัปเกรด เพราะงั้นถ้าผมตีบวกเก้าก็จะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม ได้ ได้อีก สาม สี่ สิบสอง ได้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วิทบวกหกนะครับ เมื่อเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับ วิทบวกอีกสี่นะครับ บวกเลือดเยอะมากนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ควรหามาใส่นะครับ แล้วก็ถ้าสวมใส่คู่กับ Excellent Wing นะครับ ในส่วนของผ้าคลุมตัวเนี้ย ก็จะได้ลด delay ไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราพ่นก็ลด delay ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ ก็บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเพิ่มเติมก็คือบวก Perfect Dodge หก นะครับ อ่ะ ทีนี้ ออฟอะไรนะครับ ออฟ Max เอช พี สาม เม็ดเลยนะครับ Max เอช พี Supplement Reactor นะครับ Max เอช พี เป็นเท่าไหร่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม เม็ดเลย ก็จะได้เป็น สิบห้า แล้วก็ไปบวกกับเมื่อกี้อีก สิบสอง ใช่ไหมครับ บวกวิทอีก หก นะครับ ก็บวกเลือดได้เยอะเลย ต่อไปอ่ะ เดี๋ยวดูเซตคู่มันก่อนนะครับ ไอ้คู่กับ Excellent Wing นะครับ Excellent Wing เนี่ยไม่ต้องตีบวกสูงก็ได้นะครับ เพราะมันบวกแค่ฟรีนะครับ ฟรีบวกสองทุกอัปเกรดหนึ่งขั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยใส่ให้มันคู่กันเพื่อจะได้เอาลด delay อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ยี่สิบ ของชุดนี้นะครับ จะทำให้เราพ่นได้แบบรัวๆมากขึ้นนะฮะ ออฟอะไรนะฮะ ออฟ Max เอช พี เหมือนกันครับ อีก สาม เม็ดนะครับ ผมเน้นเลือดนะครับ อ่ะ ชิ้นต่อไปนะครับ รองเท้าใช้ Temp Dex แน่นอนครับ Temp Dex เนี่ย ใครจะใส่เป็นไฟล็อกก็ได้นะ หรือใส่เป็น อี เอ ก็ได้นะครับ Expert Archer เพิ่มโจมตีระยะไกลก็ได้ แต่ผมใส่แค่บวกสี่พอครับ แล้วก็ใส่การ์ด Go Asidas นะครับ Go Asidas ก็จะบวก Max เอช พี กับ เอส พี อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ารองเท้าอัปเกรดต่ำกว่า ห้า ก็เพิ่มเป็นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม เอส พี Recovery ห้า ด้วยนะครับ อ่า ใส่รองเท้าตัวนี้นะครับ ต่อไปฮะ เครื่องประดับนะฮะ ผมใส่ ยู อาร์ Seal นะครับ ที่ เอส พี บวกร้อย และ เอช พี บวกสามร้อย นะครับ การ์ดตัวนี้เป็นการ์ด Teleport Kimi นะครับ หนึ่งข้างนะฮะ ต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ใส่ ยู อาร์ เหมือนกันครับ ยู อาร์ เนี่ย มันจะบวก Max เอช พี สอง ใช่ไหมครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่สองข้างก็บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ออฟนี่ครับ เอช พี บวกสองร้อย แล้วก็ เอส พี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ใส่สปอร์นะครับ วิดบวกสอง เน้นเลือดนะฮะ เน้นเลือด เน้น เอส พี นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ของตรงนี้ผ่านไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในของ คอสนะครับ คอสส่วนหัวปากเนี่ย เน้นเป็น reload นะครับ ลด delay นะครับ ลด delay ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่ครบ สาม อันเนี่ย ถ้าใส่ครบ สาม ชิ้นอ่ะ ห้า นะครับ ใส่ส่วนหัว ส่วน อ่า อันนี้อะไรฮะ middle ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วน lower นะครับ ใส่ครบ สาม ชิ้นนี้ก็จะลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการ delay ใช่ไหมครับ ต่อไปมาดูส่วนอันนี้ก่อนนะครับ ส่วนเสื้อคลุมที่เป็นคอร์สนะครับ ผมใส่ เอช พี absorption นะครับ ก็คือจะดูดเลือดอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ต่อไปก็จะเป็นคอร์สฝั่งนี้นะครับ ดูดเลือดนะครับ เป็นคอร์สดูดเลือดนะฮะ จะมีด้วยกัน สาม ชิ้นนะครับ ส่วนเสื้อนะครับ ส่วนโล่ แล้วก็ส่วนรองเท้านะครับ เอามาดูส่วนเสื้อก่อนนะครับ ถ้าใครตีบวกเจ็ดได้ก็ยิ่งดีครับ มันจะมีคุณสมบัติแฝงอยู่ตรงนี้ฮะ เขาบอกว่า นี่ เอช พี บวกร้อยใช่ไหมครับ เมื่อบวกเจ็ดขึ้นไป Max เอช พี ก็บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าใส่คู่กับเซตมันเนี่ย เมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับ เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากความเสียหายที่ทำได้ เพิ่ม เอช พี ที่รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ บวก ห้า ของผลรวม ตอนนี้ผมบวกได้เท่าไหร่เนี่ย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น ยี่สิบ นะครับ คิดเป็น ยี่สิบ เนี่ย ผมก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับ อ่า มันก็จะดีหน่อยนะครับ ถ้าบวก บวกเจ็ดนะครับ ถ้าใครหาไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องไปบวกแบบบวกเจ็ด บวกหก ก็ได้ บวกแค่ห้าก็ได้นะครับ บวกแค่ห้า รวมผลรวมได้ สิบห้า เงี้ย ก็ยังดีนะครับ อ่า นี่คือคอร์สส่วนดูดเลือดนะครับ ต่อไปดูด เอส พี นะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้ครับ ส่วนอาวุธนะครับ ส่วนเครื่องประดับนะครับ สองข้างนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ย ถ้าตีบวกเจ็ดขึ้นไปก็จะได้ เอส พี Regeneration นะครับ ก็คือ Re เอส พี เร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าใส่คู่กันเนี่ย ก็ได้ดูด เอส พี เพิ่มอีกนะครับ อ่า คล้ายๆกับดูดเลือดนั่นแหละนะครับ ส่วนของเนี่ย ของสวมใส่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้เก็บเลเวลประจำนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนนะ ว่า ถ้าไม่มีของสวมใส่เลยนะครับ ถอดหมดเลย ถอดได้หมดเลย นะครับ แล้วมาดูเลือดที่มันเพิ่มมา ทีละอย่างทีละอย่างกันนะครับ อ๋อลืมรีวิวดาบ ดาบแทกูนะครับ ดาบแทกูผมใส่อะไรนะครับ ดาบแทกูเนี่ยต้องบวกเก้าเท่านั้นนะครับ จะได้ลด delay ในการใช้ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมใส่ Archer Skeleton นะครับ สองใบครับ Archer Skeleton นะฮะ สองใบนะครับ แล้วก็ Expert Archer นะครับ อี เอ เนี่ย เลเวล สี่ นะครับ บวก แปด สองอันก็จะเป็น สิบหก ใช่ไหมครับ อ่า ผมก็ใช้เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะไปอัปเกรดเพิ่มเนี่ย ผมว่าไปซื้อเอา ซื้อเอาก็ ก็แพงหน่อย ผมก็พอละ เท่านี้ผมก็จุกละ <laughs> อ่ะ ตะกี้ผมบอกว่าจะใส่ให้ดูทีละอย่างใช่ไหมครับ อ่ะ มาดูกันก่อนนะ ตอนนี้เลือดมีเท่าไหร่ครับ โอ้โห สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ส่วนหัวก่อนนะครับ ไลเวิร์ดไม่ได้บวกเลือดนะครับ ใส่ส่วน ปาก อ่า สี่หมื่นสองพัน หู สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ใส่เสื้อ นี่เสื้อนี่จะเยอะหน่อย เสื้อนี่ก็จะเป็น ห้าหมื่นหกพัน ละนะครับ ใส่ รองเท้า อ่ะ หกหมื่น ผ้าคลุม หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ยูอาร์ซิล หกหมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่น นะครับ ดาบไม่ได้บวกอะไรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ เลือดมีอยู่ เจ็ดหมื่น นะครับ อ่ะ แล้วใส่คอร์สไป จริงๆคอร์สมันไม่มีผลอะไรต่อเลือดใช่ไหมเนี่ย อ๋อมี อ่า มีบางส่วน มีบางส่วน ไอ้พวกที่บวกเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ เพราะงั้นผมทำได้ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า อ่า ถ้าผมอยาก เพิ่ม max เลือดให้มากกว่านี้ทำได้ไหมครับ ทำได้ครับ แต่ การเก็บเลเวลนะครับ การดูดเลือด การ เขาเรียกว่า delay เนี่ยจะหายไปนะครับ ตอนเนี้ย delay เนี่ย มันค่อนข้างจะโอเคละ เก็บสบายๆนะครับ ผมไม่ได้ใส่เซต reload นะฮะ ใส่เซตดูดเลือด ก็พ่นที่ เขาเรียกว่า กำลังดีอ่ะ เนี่ยพ่นได้รัวๆนะครับ เราก็จะดูดเลือดได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เก็บมอนได้เร็วขึ้น แต่ถ้าผมไม่ใส่เซตแบบแรงๆไปเลยอ่ะ ตะกี้เลือดมีอยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะ ผมจะใส่เซตที่แบบเต็ม max เลือดที่เท่าที่ผมหาได้นะครับ เท่าที่ผมหาได้ที่ผมมีนะ อ่า ใส่หมวก Valentine Hat นะครับ หมวกนี้ก็หามาใส่ได้นะครับ อ่า ถ้าใครไม่อยากใส่ดูดเลือดก็ใส่นี้ก็ได้นะครับ ใส่โล่นะครับ โล่ก็เป็นโล่ นี่ครับ ไข่มดนะครับ แอนเอกนะครับ อันนี้อีกเซตหนึ่งนะที่ผมแนะนำให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นกระบองนะครับ Archer Skeleton เนี่ย สี่ใบเลยนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ป้าบนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะใส่ผ้าคลุมผ้าคลุมก็จะเป็นเมนแบลดครับเพิ่ม damage ทางกายภาพระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ผลของ ใส่มัฟหนอนคู่กับเทมเด็กเนี่ยจะได้เลือดมาด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ออฟวิทอะไรพวกเนี้ยออฟวิทออฟสเปเชียลวิทนะครับที่ผมพอจะหาได้ก็ ใส่ไป แปดหมื่นสามพัน ละนะครับ ใส่อะไรอีกอะ หมดละ อืม ก็มีประมาณนี้นะครับ เลือดที่ผมพอจะทำได้นะครับ แปดหมื่นสามพัน ยังไม่ได้กินยาอะไรนะเนี่ย ไม่ได้กินยาอะไรเท่าที่ผมจะหาได้มีประมาณเท่านี้แบบเซ็ต ไม่ได้ไม่ได้เวอร์นะครับไม่ได้เวอร์มากแต่ก็จุกเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่แบบ ลงทุนแบบงบกลางๆอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบเป็นสุลต่านอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูสองเซตนี้ไปเก็บเลเวลมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเอาเซตแรกก่อนนะครับเซตที่แบบ อ่ะเป็นเก็บเลเวลประจำนะแล้วผมจะตัดภาพไปที่ ถึงที่เก็บเลเวลแล้วแล้วกันเนาะโอเคมีประมาณนี้เลือด เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับอ่ะตัดไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้นสามนะครับ dungeon แมวแล้วนะครับไอเทมที่ผมใส่จะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะใส่ไลเวิร์ดก่อนนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับมีไลเวิร์ดมีหูมีดาบแทกูมีเซตเอ็กซิเลียนนะครับบวกเลือดแล้วก็คลิป teleport ยู อาร์ นะครับแล้วก็สองข้างนะแล้วก็มีเทมเด็กนะครับ ส่วนคอร์สก็จะเป็นพวก reload แล้วก็ดูดเลือดดูด เอส พี นะครับส่วนนี้ก็ดูด เอช พี นะครับไปดูกันว่าเซตแบบเนี้ยเก็บเลเวลแบบไหนนะครับ อ่ะมาดูเลยนะครับ monster อยู่เนี่ยมันแพ้ไฟอยู่แล้วนะครับเราก็พ่นแรงนะฮะ ประมาณ ห้าหมื่น นะครับเห็นไหมครับดู ดูเขาเรียกว่า อ่าความเร็วนะครับในการพ่น ในการกำจัดมอนเนี่ยมันเร็วขนาดไหนนะครับสำหรับเซตนี้นะครับที่ผม เก็บประจำนะครับใช้ประจำบางทีผมก็อยากไปใช้หมวกที่มันเดินเร็วนะ แต่ไม่รู้จะเดินเร็วไปทำไมถ้าเกิดว่าเราก็ลากลากกองกองมันมาเห็นไหมครับ ดูการดูด เอช พี เอส พี ครับมันเพียงพอนะครับ ดูด เขาเรียกว่าเก็บมอนลากมอนให้ได้สักสองตัวขึ้นไปนะฮะ แค่นี้ก็แทบจะเป็นอมตะแล้วนะครับแล้วก็ ยังไงก็พยายามเดินอย่าให้มัน ตีเราง่ายๆแล้วกัน นี่ครับ สังเกตว่าเลือดเนี่ยมันก็เต็มตลอดเห็นไหมครับ สำหรับเซตดูดเลือดเห็นไหมครับแล้วก็หมวกไลเวิร์ดที่คู่กัน ผมไม่ได้ใส่ปากบัตรซักเกอร์นะนะครับก็ดูดพอละเห็นไหมดูด ดูดเต็มเลยอะนะครับ นี่นะครับ แป๊บๆก็ดูดได้นะครับยิ่งลากกองใหญ่ๆเนี่ย สบายเลยนะครับ นี่ครับ มาลากมาเรื่อยๆฮะ ประมาณนี้ครับนี่ นะครับ นี่ดูความสบายของมันอ่ะทีนี้เรามาดูเซตที่ว่าบวกเลือดเยอะๆนะครับใส่มัฟหนอนเข้าไปใส่หมวกวาเลนไทน์ใส่โล่ใส่ตะบอง ประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมนั่งให้เลือดเต็มก่อนสังเกตว่าเลือดมันเด้งขึ้นเยอะมากนะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ย แล้วเลือดก็เป็น แปดหมื่นสามพัน นะครับอ่ะเลือดเป็น แปดหมื่นสามพัน แต่จะพ่นช้าหน่อยนะครับจะพ่นช้าหน่อย รอให้เลือดเต็มก่อนนะครับ โอเค เลือดเต็มละนะครับ ไปดูกันนะครับว่า ความ เก็บเลเวลของมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะกด spear เออไม่ใช่ดิ กด parry ไม่ได้นะ มันจะกันไม่ได้ ข้อเสียของการใช้ตะบองเนี่ย อ่ะ มาดูนะ ผมพ่นปื๊ด อ่ะพ่นไป เจ็ดหมื่น คือแรงมากนะครับ แต่จะ delay ช้าเห็นไหมครับ จะพ่นน้อยครั้งกว่า แต่ เขาเรียกว่า อ่า delay ความรัวเนี่ย มันจะช้าหน่อยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเลือดหายไปก็เหลือ หกหมื่น ปึ๊บ แต่การดูดเนี่ย ก็พอๆกัน ไม่พอสิ ผมไม่ได้ใส่หมวกไลเวิร์ด เห็นไหม เราจะรู้สึก โอ้ มันช้า มันแรงแต่มันช้านะครับ ถ้าใส่เซ็ตเนี่ยควรยืนในบากิซะมากกว่านะครับ ยืนพ่นรัวๆเนี่ย แต่ถ้าเราเดินเก็บอย่างเงี้ยครับ โอ้โห เห็นไหมครับ มันพ่นแรงก็จริงแต่มันช้านะครับ อ่ะ ไปดูกันนะครับ อ่า แต่ว่าพูดถึงอ่ะ เซตที่ว่าเนี่ยมีไว้ก็ดีนะครับ เก็บไว้ก็ดีนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห มีไว้ก็ดีเพราะว่ามัน มัน มันเหมือนเป็นเซตเริ่มต้นเนาะ ของพวกเนี้ยมันหาง่ายนะครับ นี่ครับ <laughs> ผมก็ติดรัวๆมาไง เวลาผม ใช้เซตที่ว่าใช้ประจำอ่ะ ผมก็ติด พ่นรัวๆมา ปื๊ด เห็นไหมครับ โอ้โห มันค่อนข้างจะ หมุนมาช้าซะเหลือเกินนะครับ อืด อ่ะ ยังไงต่อ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเซตนั้นคืนแล้วนะ เป็นอันนี้คืนละ ไม่ไหวแล้วนะ อ่า อันนี้ หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่ แล้วก็บัฟได้นะครับ two hand quicking ก็ได้ แล้วก็ parry ก็ได้ ดีเลย์เร็วด้วย เห็นไหมครับ สบายเลยนะครับ นี่ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะมี หมวกไลเวิร์ดเลเวลร้อยอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากกิจกรรมครั้งที่แล้วทุกคนน่าจะเก็บไว้บ้างแหละนะครับ เอามาใช้เลยนะครับ ดีมากครับ คุ้มค่าครับ นี่ คือมันเวลสบายฮะ เราไม่ต้องแบบ พกปั๊มเลยอะ่ะ เนี่ย ผมไม่ได้ปั๊มอะไรเลยนะครับ อาศัยดูดเรื่อยๆนะครับ นี่ ถึงเวลาแล้วก็ parry ด้วยนะครับ แล้วก็เดินไปครับ อืม โอเค นี่ฮะ ไงครับ เวลสบายเลยนะ นะครับ รูนไนท์อย่างเราเนี่ย โซโล่ได้เลยนะครับ แบบนี้เลย นี่ อ่ะ ให้อีกสักชุดหนึ่ง ดูอีกสักชุดหนึ่ง โอเค ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับช่อง Pockpack นะฮะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe กดให้ผมด้วยนะครับ ใกล้จะ สี่ร้อย Subscribe แล้วนะครับ โอ้โห ชาวบ้านชาวช่องเข้าไป <laughs> เป็นหมื่นเป็นแสน สี่ร้อย นี่ผมก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ดู YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่อง Pockpack เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ